กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ประสุทุกท่านเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่มานก็จะมาเฮ็ดอันของกินให้สาวบุปผาอีกมื้อนี้ หาก็มาจากตลาดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ซื้อหลายแนวได้ เพราะว่าน้องบุปผาก็เมื่อยเนาะ เมื่อยแล้วอยากเป็นนำขาดสารอาหาร หมอเว้าอยู่บ่ว่าจะเข้าว่าสิพาไปซักยาอยู่มื้อนี้มาแต่ตลาดแล้วก็จะมาเฮ็ดของกินให้ ให้กิน อาหารเรามื้อนี้ซื้อให้น้องบุปผาก็มีหลายแนว ซื้อมากินลองเบิ่งอาจจะสิกินได้หรือบ่เนาะพี่น้อง อาหารของเรามื้อนี้ก็มีเนาะพี่น้อง ซื้อลำไย ซื้อลำไย นี่ลำไยนี่พี่น้อง นี่ก็ซื้อเอาหน่อยหนึ่งจะสิกินได้หรือบ่ ย้านกินบ่ได้ก็เลยเอาหน่อยหนึ่งสิบพันพี่น้อง ถ้ากินได้ก็จั่งซื้อมากินอีก อืม หมากอันนี้ก็มี แต่ว่าน้องบุปผาซีม ซีมเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดนางฟ้านะพี่น้อง เห็ดนางฟ้า น้องเมฆก็หากันมาแต่โรงเรียนเลยเนาะพี่น้อง เห็ดนางฟ้าพี่น้อง งามอีหลี โลหนึ่งสี่สิบพี่น้อง แต่บ่ได้เอาหลาย เอาแต่สาวพัน แล้วก็มีผักขม ผักขมสองมัดเนาะพี่น้อง ผักขมสองมัด แล้วก็ผักกาดซอม ผักกาดซอมนะพี่น้อง ผักกาดซอมมันอืมก็หัวสิงไคมาเอือปลา เออ มื้อนี้ก็ได้ปลาจากน้าบ่าว เพิ่นเอามาให้เนาะว่าหลานกินได้แล้วเพิ่นพอดีเพิ่นได้ปลาเอามาให้มื้อนี้ เลยได้หัวสิงไค แล้วก็ซื้อหมากเสเวอร์นำเนาะพี่น้อง หมากเสเวอร์ก็สามหมาก แล้วก็ซื้ออย่างละน้อยมากินลองเบิ่งว่าจะลองกินแต่ละอย่างจักสิกินได้หรือบ่เนาะพี่น้อง แต่ว่าผักนี่ก็กินได้ได้อยู่แล้ว แต่ว่าผักขมนี่ก็หาก็สิมาเริ่มกินมื้อนี้ ลองกินมื้อนี้จักสิกินได้หรือบ่ก็สิลองเบิ่งเนาะพี่น้อง หมากเสเวอร์คือกัน จะลองกินมื้อนี้ แต่ว่าน้ำมะพร้าวเนาะพี่น้องก็ซื้อมา ก็ลองกินแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนกินเพิ่นว่าก็แซ่บอยู่ แต่ว่าพังเบิ่งอาการหน่อย ซีมซีมหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง กินหน่อยหนึ่ง เพราะว่าย้านมันพิษเด้ กินหน่อยหนึ่งนี่ในจอกพุ่นนี่ นี่หยินใส่จอกหน่อยหนึ่งหาก็กินอึกหนึ่งเนาะพี่น้อง หาก็กินอึกหนึ่ง เพราะว่ากินหลายก็ย้านมันพิษในท้องเนาะพี่น้อง ย้านเจ็บท้อง ก็เลยชิมหน่อยๆหนึ่ง ถ้าว่าเออกินจักชั่วโมงหนึ่งสองสามชั่วโมงก็ค่อยค่อยกินไปอีก บางเทื่อมันบ่เจ็บทีเดียวโลดพี่น้องพี่น้อง บางเทื่อมื้ออื่นมันจั่งเป็นเจ็บก็มี ถ้าเจ็บแล้วต้องได้หยุดโลดแหล้วเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเพราะย้านมันหนักหนาลำไยนี่ซีมกินแล้วบ่นี่ กินบ่ได้ซ้ำ อ๋อ น้องบุปผาว่าซีมแล้วพี่น้องลำไยนี่ว่ากินบ่ได้ซ้ำ ต้องสิได้ปะให้แม่ แม่กินเนาะพี่น้อง ถ้าอยากก็กินเพิ่นว่ากินบ่ได้แล้วลำไยนี่ ซีมเบิ่งแล้ว อืม กินบ่ได้ซ้ำลำไย บัดนี้เราสิมาอั่นสอมเห็ดตัดตีนเห็ดนะพี่น้อง มื้อหนึ่งเราก็ค้างไว้แล้วสิมาสอมตีนเห็ดบัดนี้ ก็สิมาสอมเห็ดนะพี่น้อง ตัดตีนมันออก ตัดตีนมันออกแล้วก็จะไปล้างน้ำแล้วก็ไปนึ่งให้น้องบุปผานะพี่น้อง นึ่งแต่อันนี้บ่ซะเวอร์บ่ได้นึ่งนำกันบ่ ย้านมันพิษบ่ ถ้าปนกันมันจะอั่นพิษเนาะ ต้องเฮ็ดแต่ละอันแต่ละแนว เฮ็ดก็ต้องอันนี้ต่างหาก อันนี้ก็ต้มเอา โอ้ งามอะ <coughs> ล้างก่อน ปนหมอมาแน่น้องเมฆ ปนหมอมาสิตั้งหัวก่อนนี่หมอเลย เอ้า <laughs> เอายังยังไม่ได้ออกดอกไปหวดดอกมันเหี่ยงที่นั่นสิ ยังไม่ได้เหี่ยวแต่หวดแค่แต่ไม่ได้เหี่ยว <laughs> ล้างซ้ำน้ำก็พอแล้ววะ เกือบน้องบุพาบริกินนะพี่น้อง หมอหมอเหี่ยงหมอความแต่ว่าเพชรยังไม่ได้เหี่ยวแต่หวด ล้างสามน้ำก็พอแล้วนะพี่น้อง สามน้ำนี่ก็โอเคแล้ว ลองหนึ่งให้เพิ่นกินอีกนะพี่น้องว่าจะกินได้หรือเปล่าแหละ ลองหนึ่งให้อีกอ้าว ไป แม่ เอาพี่น้องแล้วเขาก็จะไปลอกมันเออมาเป็นมันไหม หมากยังก็หมากเสเวอร์ ว่าผิดน้ำมันวะ <laughs> มันก็ให้ให้แม่หนึ่งอีกนอกจากหน่อยพี่น้องหนึ่งให้สุกแล้วก็จังเอาหัวไปหนึ่งมันต่อนะพี่น้อง ไปลอก ไปลอกอันหมากเสเวอร์ก็ล่างผัก ไว้นะพี่น้อง โอเค โอ้โห แม่มันก็สิลวก ผักขม ให้น้องบุพาเนาะพี่น้อง เฮ็ดเทื่อละขั้นตอน ลวกผักแล้วจัง จังลวกเอ่อหมากเสเวอร์เนาะพี่น้อง
ยังบ่ท้อง ผ่านไฟก็หมดบ่มีค่ะ
อ้าว นี่เด้พื้นนี่เด้
เออมันขโลบมันเอาบ่ได้ มันยากคือ หาเห็นบ่หา
เนาะพี่น้องอะไรก็ ของกินแต่ละอย่างก็เฮ็ดแล้วเบิดแล้วนะพี่น้อง ยังเหลือแต่นึ่งมัน นึ่งมันแล้วก็แม่กำลังอั่น เตรียมข้าวจะมาหุงเนาะพี่น้อง เตรียมข้าวจะมาหุง ข้าวยังบ่ได้หุง อ่านึ่งเห็ด ก็นึ่งแล้วแล้ว สุกแล้ว ลวกผักขมสุกแล้วต้มสะเบอก็สุกแล้วพี่น้อง อยู่เทิง ก็ให้กินอยู่ ให้กินแล้วก็ สาวบุปผาก็ออกมากิน เพิ่นก็กินนั่น อย่างละหยิบหนึ่งนะพี่น้อง ผักขมก็เออ ว่า ก็ยัง บ่ได้ซีมผักขมซีมแต่เห็ด เห็ดนางฟ้า ก็กินบ่ได้อีกคือเก่าเนาะพี่น้องกินแล้วก็กินบ่ได้แบบรู้สึกสิเคืองๆเจ็บๆแล้วก็ หยุดทันทีเลยนะพี่น้อง นี่ก็ หมากเสเวอ ก็สุกแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันกินนะพี่น้อง แต่ว่า นึ่งมาลำไยนี่ก็กินบ่ได้แล้วกินแล้วแต่เป็นซีมกินได้ แล้วก็ ต่อมาก็ อิหยังนึ่งเห็ดนางฟ้ากินบ่ได้นะพี่น้องสองอย่าง ยังสองอย่างที่ยังบ่ทันได้ กิน เพราะว่ามันยังร้อนอยู่ถ้ารอท่าให้มันเย็นก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็ยังนึ่งมัน นึ่งมันทันได้สุกแต่ว่านึ่งมันนี่กินได้อยู่แล้วนะพี่น้อง แล้วก็ยังหุงข้าวแม่ยังสิหุงข้าวอีก คลิปนี้ก็ มีเท่านี้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปถ่ายของกินให้สาวบุ
ไม่ชื่อ
มันก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง
ยังจนยังไม่กินบ่ค่ะ
บ๊ายบายแล้ว